ของหลายๆอย่างที่คุณผู้ชมส่วนใหญ่มักจะมองข้าม แต่ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเสียสละเวลานิดนึงไปทำมันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟัน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่เลยนะครับ ในวันนี้ผมอยากจะมาแนะนำนะครับในของที่หลายๆคนเนี่ยมักจะมองข้าม ซึ่งมันมีหลายอย่างมาก ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปดู ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้ในระยะเวลาในการทำแค่แป๊บเดียวแล้วก็ได้ของดีด้วย ซึ่งไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นสายเล่นระยะยาวหรือระยะสั้นหรือไม่ใช่สายอัพพลังเนี่ยคุณผู้ชมก็ควรจะทำไว้เพราะมันไม่ได้ยากแต่มันสำคัญนะสำหรับในส่วนแรกเลยเนี่ยที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมและเตือนคุณผู้ชมก็คือในส่วนของการเดินทาง ตรงนี้คุณผู้ชมก็ไม่ค่อยทำกันหรือว่าอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับ ในตรงนี้เนี่ยถ้าทำเป็นอ่ะมันจะใช้ระยะเวลานิดเดียวเองนะครับต่อวัน ซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้รับในส่วนของรางวัลเนี่ยที่มันดีมากนะครับ ในเรื่องของรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยถ้าเราทำมันดีอ่ะมันก็จะมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลใหญ่เนี่ยค่อนข้างสูงเลย อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ได้มาเยอะมากๆนะครับ และคุณผู้ชมที่ไม่ทำอ่ะมันก็จะไม่ค่อยได้ ซึ่งผมเคยลองไม่ทำวันหนึ่งอ่ะของที่ออกมาเนี่ยมันแตกต่างกับคนที่ทำเลยนะครับ ก็คือในเรื่องการใส่อาหารนะ ของรางวัลที่มันจะมีออกมาเนี่ยมันจะมีออกมากกว่านี้ด้วยคุณผู้ชม ซึ่งอาจจะมีตัวพวกนี้ออก ไม่ว่าจะเป็นเศษในส่วนของตัวสหงสหายนะครับ ก็มีเหมือนกันนะ หรือเหล่ายอดฝีมือเอาไว้อัพดาวเนี่ยก็มีออกเหมือนกัน แต่มันจะออกตัวอื่นไหม ผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสออกตัวอื่น เพราะว่าลองดูแล้วเนี่ยมันออกไปที่อันอื่นเหมือนกันนะครับ ที่ไม่มีในนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นระดับสูงที่อยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยเรามีโอกาสที่จะออกอะไรหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill หรือในเรื่องของตำราเอามาฝึก skill นะครับ ก็มีจากในนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน แต่คุณผู้ชมจะต้องทำให้เป็นนะ อย่างของผมเนี่ยผมก็ได้ในส่วนของพวกตัวรางวัลมาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำลังภายในหายากอะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นในพวกของตำลงตำรา skill อะไรแบบนี้ด้วย อย่างผมเนี่ยก็ได้ตำรามาวันเนี้ยคือวันเดียวอ่ะผมมารับปุ๊บตอนเช้านะครับได้มาสามอย่างเลยทีเดียวเนาะ ดังนั้นคุณผู้ชมเล่นไปเนี่ยมันทำไม่ยากก็พยายามทำกันนะในส่วนของการเดินทาง ในแนวทางที่จะแนะนำก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยไปทำการใส่อาหารนะครับในส่วนตรงนี้ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีอาหารที่มันเป็นระดับสีม่วงเนี่ยคุณผู้ชมไปซื้อเอาเลย ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้ม แต่ถ้าอยากได้ราคาถูกเนี่ยมีอัตราการ drop ที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน ก็ไปที่คุณภาพสีแดงนะครับ ในสินค้าทั่วไปอ่ะผมจะไม่แนะนำ ถ้าแนะนำก็จะมีแค่ระดับสีแดงกับสุดยอด ซึ่งในสองอันเนี้ยคุณผู้ชมก็เลือกเอาละกัน แต่ถ้าจะให้มันดีที่สุดไปเลยเนี่ยคุณผู้ชมก็ใส่ระดับสุดยอดไปเลยทั้งสามชิ้นนะครับ มันก็จะมีเวลาการเปิดใช้ ซึ่งตอนที่เราออฟไลน์หรือออนไลน์หรืออะไรก็ช่างเนี่ย ในตรงเนี้ยมันจะทำการรับรางวัลไปให้เราเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็จะมีการลุ้นอ่ะ เออ เหมือนกับลุ้นว่าอะไรมันจะออก อะไรมันจะ drop มาให้เรา อะไรประมาณนั้น ก็อย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูเลย หนึ่งวันเนี่ยผมมีการออกนะครับในส่วนของมาเนี่ยถึง สาม ชิ้นแบบดีๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวตำรา เห็นไหมว่ามันออกมาวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตัวของกำลังภายในดีๆเนี่ยก็ออกมาที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือน สิบเอ็ด นั่นเอง แล้วก็ตำรา skill เนี่ยก็ออกมาวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือน สิบเอ็ด เห็นปะวันเดียวผมได้ของดีถึง สาม ชิ้นเลยนะ ก็คือในของรางวัลพวกนี้มันมีโอกาส drop ตั้งแต่ตัวยอดฝีมือนะครับที่เป็นระดับนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของพวกตำรา skill นะครับที่เราไม่สามารถจะไปหาที่ไหนได้เนี่ย บางคนมี บางคนไม่มี เฮ้ยเขาหาจากไหน บางคนอาจจะ drop ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มารอดูแล้วกันว่าเราจะ drop เป็นอะไร ของผมอะก็ออกมาเป็นตำราอื่นที่ไม่ใช่ตำราหน้า เอ่อ ตัวที่มันบอกเราไว้นะ เพราะว่าตำราเนี่ยมันจะบอกไม่หมดหรอกนะครับ กำลังภายในมีอะไรที่จะ drop บ้างซึ่งกำลังภายในนี่ผมออกมาหลายลูกละ ถ้าเป็นระดับสีทองในนี้นะครับ มียันแบบว่าระดับหายงหายากเลยนะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราไม่ควรจะพลาดที่จะทำมันนะ ความประทับใจนะครับ เอาไว้ส่งให้กับตัวสหายของเราหรือว่าให้เหล่ายอดฝีมืออะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็มีหมดอะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ซึ่ง skill ที่มันโชว์ไว้แค่หน้าตู้ใช่ไหม มันไม่แค่หน้านะ อันนี้มันแค่ยกตัวอย่างให้เราเฉยๆ แต่มันมีโอกาสที่จะออกอันอื่นด้วยอย่างเช่นถ้าเราออกเป็นในส่วนของเหล่ายอดฝีมือเอามาอัพดาวเนี่ยมันจะออกแค่ตัวนี่ตัวเดียวหรือว่ามันจะออกตัวอื่นด้วย ก็มีโอกาสที่จะไปออกตัวอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่โชว์ แล้วคำพงคัมภีร์ตำรงตำราเนี่ยมันจะออกแค่ตัวนี้ตัวเดียวหรือมันจะออกตัวอื่นด้วย มันมีโอกาสที่จะออกตัวอื่นด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นแค่ยกตัวอย่างว่าเราจะได้ของเป็นประมาณนี้ แต่อะไรจะออกมาในโหมดนั้นก็ลุ้นกันอีกทีนึง เห็นไหมว่าสำคัญมากนะเออดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ ระบบนี้ที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆเลย เพราะว่าผมได้กำลังภายในมาเยอะมาก แล้วก็ได้ในเรื่องของพวก skill หรือจะเป็นบัตรค้นหายอดฝีมือผมออกมาเยอะมาก ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีบัตรค้นหาเนี่ยเยอะมากนะครับ วันหนึ่งได้หลายใบอยู่นะคุณผู้ชม บัตรนี่น่าจะออกแทบจะทุกวันนะครับ น่าจะทุกวันเลยแหละ สำหรับในส่วนของบัตรค้นหายอดฝีมือของผมตอนนี้มีอยู่ แปดสิบสี่ แล้วนะครับ เห็นไหมซึ่งมันก็จะเป็นของที่เราเอาไว้สุ่มบ้าง แล้วก็มีของที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเดิน quest หา อย่าง อย่างพวกสกง skill มีอัตราการ drop อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งจะอาจจะเป็นตำรา skill ชั้นยงชั้นยอดอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะแนะนำระบบนี้เนี่ยเป็นระบบง่ายๆ แค่ใส่อาหารแค่นั้นเองนะครับ เข้าใจไหม ซึ่งเราก็จะมาที่การเดินทางแค่เนี้ย แล้วก็ทำ quest ต่อวันมันนะครับ มันจะมี quest ให้เราเนี่ยทำเล็กน้อยนะครับ ทำแป๊บเดียวเองอะ คือแทบจะไม่มีอะไรเลย แล้วก็มาทำการใส่อาหาร ซึ่งผมเนี่ยจะใส่เป็นระดับสีม่วงนะครับ ทุกวันเลย มีวันเดียวเนี่ยที่ผมไม่ใส่อาหารเลยอะ คือของที่ drop ออกมา มัน แบบว่ากระลิกกิ๊กก้อยมากนะครับ บอกไว้เลยคุณผู้ชม ดังนั้นผมเลยกลับมาใส่อาหาร พอกลับมาใส่ปุ๊บ มันก็ได้ของดีเหมือนเดิม ผมก็เลยอ่าได้ทดสอบแล้วว่ามันมีผลค่อนข้างสูงเลยนะครับ พอเราใส่อาหารกับไม่ใส่อาหารเนี่ย มันแตกต่างกันโคตรจะสุดขั้วเลยนั่นเองเนาะ ดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราเลือกไปนะครับ เราก็จะได้เพิ่ม เอ่อ ค่าความประทงประทับใจด้วย ซึ่งผมเลือกในส่วนของตัว เอ่อ เพื่อร่วมเดินทางเนี่ย ก็จะเป็นตัวของตัวนี้นั่นเองนะครับ เย่เหวินโจว ซึ่งผมใช้น้อง แล้วก็อยากจะอัพดาวน้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใส่ๆไป แล้วก็พยายามเน้นแบบอัพค่าสนิทกับน้องด้วย ดังนั้นก็เลยใส่มา การจัดเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ ก็มีประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าเราทำแล้วมันต้องเป็นระบบพึ่งพาหมดเลยนะ อย่างเช่นการใส่อาหารเนี่ย เราอยากได้ไอ้ตัวพวกนี้เอามาทำการใส่ช่องจัดเตรียมอุปกรณ์เนี่ย เราจะต้องทำยังไง คือแบบมันไม่ใช่หาง่ายๆ ไม่ใช่ประมูลง่ายๆนะ เราอาจจะต้องรอมัน drop นะครับ และของที่ drop ออกมาแต่ละอย่างเนี่ย มันก็จะมีโหมดอุปกรณ์ ไอของพวกนี้สามารถที่จะเอามากระตุ้นเหตุการณ์ได้เนาะ คือถ้ามัน drop ออกมานะครับ ซึ่งสมมุติว่า drop สีแดงออกมาเนี่ย มันก็จะกระตุ้นเหตุการณ์สุ่มนะครับ ที่มีคุณภาพสีแดงได้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมาก มีอัตราการที่จะ drop ออกมานะ จาก เอ่อ การที่เราออนไลน์ออฟไลน์นี่แหละนะครับ สามารถกดรับได้ตรงนี้เลย ถ้ามันออกมาเราก็สามารถที่จะกดไปใส่ได้ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ และของต่างๆเนี่ยที่เราได้อะ มันจะได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ จากเดิมที่ได้น้อยๆเนี่ย จะได้เพิ่มมากขึ้นในพวกตัวของใบเอาไว้ เอ่อ อัพคงอัพของเนี่ยขาดแคลน คุณผู้ชมก็จะหาจากจุดเนี้ยได้เยอะที่สุดแล้ว ดังนั้นคุณผู้ชมเข้ามาทำนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชม ส่วนระบบตัวอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นระบบเหตุการณ์นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับของรางวัลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ควรดองไว้ เราควรจะทำเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดใช้เจ้าตัวนี้เลย มันจะทำให้ในส่วนของการรับของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเรามีเหตุการณ์เปิดปุ๊บ คุณผู้ชมจะต้องทำมันเลย อะไรประมาณนั้นเนาะ คือแค่ระบบเดียวเลยที่ผมอยากเน้นย้ำ เพราะว่าของวันหนึ่งอ่ะ มัน drop ออกมาให้คุณผู้ชมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใบเอาไว้ซื้อของอัพของ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ หรือจะเป็นในส่วนของพวกตัวตำรงตำรา skill ที่อาจจะไปได้ขั้นสูงอะไรแบบนี้ หรือจะเป็นการ drop พวกตัวเหล่ายอดฝีมือกำลังภายในที่เป็นระดับสูงหายากๆเนี่ย เราสามารถหาได้จากนี้เลยนะครับ คือในกำลังภายในอ่ะ คุณผู้ชมก็คงหากันไม่ได้ถ้าเป็นระดับสูง เพราะว่าแต่ละดันอ่ะมันให้กำลังภายในไม่เหมือนกันเว้ย ออกมาจริงๆเนี่ยมันก็มีแบบจำกัด ซึ่งมันไม่ได้เหมือนกันทุกดันที่จะให้กำลังภายใน มันจะมีบอกเลยว่ากำลังภายในเนี่ยมันมีอะไรบ้างในดันนั้นๆนะครับ ซึ่งไอตัวพวกนั้นเนี่ยถ้าใครได้มาก่อนแล้วมาทำก่อนอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่โหดมากเลย แต่มันก็ต้องไปเน้นค่า option กันอีกทีนึงอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมาก คือผมอยากแค่มาเตือนแค่นี้เลย สำหรับคนที่เล่นแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรก็เข้ามากดอะแค่แป๊บเดียวไม่เป็นไรนะครับ ไอ ดี เรามันจะได้ไม่ต้องเสียหายด้วย ในระดับที่ว่าเราไปหวังผลภายหลังเนี่ย แล้วแบบ อ่ะ เรามาเล่นเอาภายหลังก็ได้ เราควรทำไว้ตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับ มันได้ของดีมาเราจะใส่เราจะใช้หรือเราจะไม่ใช้ คุณผู้ชมก็เลือกของคุณผู้ชมเลย แต่ถ้าคุณผู้ชมไปทำทีหลังมันจะเสียดายช่วงที่คุณผู้ชมเนี่ยไม่ทำมันไปทั้งที่มันทำง่ายๆนะ ดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้มันก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ